ใครอยากถือไม้เซลฟี่เท่ๆใน Brookhaven แบบนี้บ้าง นี่เลยก็จะเป็นการแบบว่าให้เราเนี่ยมาถือไม้เซลฟี่แบบเท่ๆ จะเห็นว่าตอนนี้อยู่ใน map Brookhaven ไหม บอกเลยว่าไม่ใช่นะทุกคนนะ ตรงที่มันเป็นห้างเนี่ยยังเป็นแบบเก่าอยู่เลย แล้วแบบว่าพอเข้ามาใน map นี้เนี่ยมีร้าน Brook Dinner โอ้โหทำให้แบบว่าคิดถึงร้าน Brook Dinner เลยทุกคน ตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า map ลุกลิสนั่นเอง ก็ให้ไปทำการ search map นี้เลย ชื่อว่า map ลุกลิสนะ นี่ก็พิมพ์ตามนี้เลย คือใน map นี้เนี่ยมันเป็น map แต่งตัวนะ แต่ว่ามันเป็น map แต่งตัวที่มีหลาย ๆ map เนี่ยเข้ามารวมกันใน map นี้ คือตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาใน map แล้ว ถ้าเกิดเราเข้ามาใน map เนี่ยเราก็จะมาเกิดตรงจุดนี้แล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าใน map นี้มันสามารถถือไม้เซลฟี่ได้ เพื่อนคนนี้ก็กำลังแบบว่าเล่นไม้เซลฟี่อยู่ อาจจะแบบว่ากำลังแบบถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ปะลองกดเอาไม้เซลฟี่ออกมานะทุกคนนะ นี่ ถ้าเกิดตัวเราถือเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็อย่างที่บอกนะว่าใน map นี้เนี่ยมันเป็น map แต่งตัว นี่ดูคนด้านหลังเราสิ แต่งตัวได้เลิศมากเลย ถ้าเกิดอยากแต่งตัวใน map นี้ก็ไปคลิกที่อวตารตรงนี้ทุกคนนะ นี่คลิกที่อวตาร แล้วมันก็จะมีให้เราแต่งตัว แล้วใน map นี้เนี่ยคนไทยก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาเล่นเยอะเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเราอยาก warp ไปที่เมือง Brookhaven ทำยังไง นี่เลยให้มาตรงนี้ทุกคนนะ นี่ตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะมี map ต่างๆ ให้เราเลือก แล้วก็เลื่อนลงมาอีก แล้วคราวนี้เราก็จะเห็นแบบ Brookhaven แล้วก็ทำการกดเข้าไปเลย นี่ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะ warp ไปที่ map Brookhaven รู้สึกว่าคนมาท่องเที่ยวเมือง Brookhaven เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่จะบอกว่าผังเมือง Brookhaven เนี่ยก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะทุกคน จะบอกว่าใน map นี้เนี่ยมันมีมานานแล้วนะ มีมาหลายปีแล้ว แต่ว่ามันเพิ่งมาดังช่วงหลังๆ หรือว่าช่วงนี้แหละ เพราะว่าก็เริ่มมีหลายๆคนเนี่ยใช้ไม้เซลฟี่ในการที่จะมาถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok หรือว่าลง YouTube นั่นเอง แต่จะบอกว่าใน map นี้เนี่ยมันมีท่าเต้นด้วยนะ เหมือนกับว่าเราถ่ายเซลฟี่ไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยก็ได้ โดยการมากดตรงนี้นะ อันนี้คือท่าเต้นนะทุกคน ซึ่งท่าเต้นเนี่ยมีหลายท่ามาก หรือไม่ก็ทำการเลือกท่าเต้นก่อนที่จะเอาไม้เซลฟี่ออกมาก็ได้นะทุกคนนะ นี่สมมติเราชอบท่าเต้นนี้ใช่ไหม แล้วคราวนี้เราก็แบบว่านี่ โอ้แต่ว่ามันก็จะดูเวียนหัวหน่อยนะ <laughs> เหมือนกับว่าแบบว่าเซลฟี่ไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดใครแบบว่าซื้อท่าเต้นมาใช่ไหมทุกคน ก็สามารถใช้ท่าเต้นที่เราซื้อมาได้ด้วยนะ โดยการกดตรงท่าทางตรงนี้ที่เราซื้อมา แล้วคราวนี้เราก็กดเลือกเลยว่าเราเนี่ยอยากใช้ท่าไหน สมมติพี่นิวใช้ท่านี้ใช่ไหมก็จะเป็นท่านี้นี่เลย จะบอกว่าท่านี้เท่มากทุกคน นี่เลย <laughs> มันก็จะเป็นท่าแบบนี้ ชื่อท่าอะไรเนี่ย ชื่อท่า high kick นะ นี่ถ้าเกิดใครอยากได้ท่านี้นะ ชื่อท่า high kick มันดูไวอ่ะ ท่ามันดูไวอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้ท่าเต้นมันดูช้าลงเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้ทุกคนเนี่ย เห็นไหมตรงช่องเล็กตรงนี้ที่มันมีเลข1อยู่ แล้วคราวนี้ก็ลองปรับให้มันช้าลงนะ สมมติพี่นิวแบบว่าพิมพ์ 0.20 แล้วกันนะ ให้มันช้า เห็นไหมท่ามันก็จะช้าลงแบบช้าลงมากๆเลยทุกคนดูดิ <laughs> ท่ามันก็จะ slow นะทุกคนนะ นี่เลยเหมือนกับว่าสามารถปรับให้ท่าเต้นเนี่ยมันช้าลงหรือว่า slow ได้นะ บอกเลยว่าเท่มาก เพราะว่าเหมือนกับเราเนี่ยถือไม้เซลฟี่ไปด้วย แล้วก็เต้นไปด้วย ก็คือแบบว่าน่ารักมากทุกคน เหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถมาเซลฟี่สวยๆใน Brookhaven ได้ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะ นี่เลยเห็นไหมเขาก็กำลังแบบว่าถ่ายเซลฟี่กันอยู่ เดินไปตรงไหนก็มีแต่คนถ่ายเซลฟี่อะคนนี้ก็แบบว่าท่าน่ารักเชียว น่าจะเป็นคนไทยนะ ดูจากการแต่งตัว ก็กำลังถ่ายเซลฟี่เหมือนกัน นี่เลย เดี๋ยวพามาดูตรงนี้อีก ดูซิว่าถ่ายเซลฟี่กันอีกไหม ก็ถ่ายเซลฟี่กันอีกทุกคนกำลังถ่ายเซลฟี่แบบเมามันโอ้ท่าเลิศอะคนนี้ท่าเลิศอะ <laughs> คือท่าเลิศมากเฮ้ยท่านี้ก็ดีนะท่านี้ก็ดี แต่ว่าท่านี้เวียนหัวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวขอปรับก่อนนะ ปรับให้เป็นช้าๆเฮ้ยท่านี้สวย บอกเลยว่าท่านี้ก็สวยนะทุกคนนะ นี่ถ้าเกิดปรับ slow slow เนี่ย คือแบบว่าสวยเลยนี่เลย ชื่อว่าท่า high hand นะทุกคนนะ ชื่อท่านี้ชื่อว่าท่า high hand เดี๋ยวไปที่ map MM2 ดูดีกว่าว่าจะมีคนเข้าไปใน map ไหม อันนี้พี่นิวก็จะ warp ไปที่ map MM2 แต่ว่าเป็นตรงล็อบบี้ คิดว่าไม่น่ามีใคร เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยชอบไปถ่ายเซลฟี่ตรง Brookhaven มากกว่า ก็จะเห็นว่าเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้เลย ตรงล็อบบี้ของ map MM2 ถ้าเกิดใครอยากมาถ่ายรูปเนี่ยโดยใช้ไม้เซลฟี่ตรงล็อบบี้ MM2 เนี่ยพี่นิวว่าอย่างแจ่มเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ย แต่พอได้กลับมาที่เมือง Brookhaven ปรากฏว่า โอ้โห ผู้คนมากมายอยู่ใน Brookhaven แล้วทุกคนก็คือแบบว่าถือไม้เซลฟี่กันทั้งนั้นเลย อย่างนายคนนี้ก็ทาตัวสีฟ้ามาโดยเฉพาะเพื่อที่จะมาถ่ายคอนเทนต์เซลฟี่ใน map Brookhaven ก็คือว่าไม่มีใครไม่ถือไม้เซลฟี่เลย นี่มันคือเมือง Brookhaven แห่งการเซลฟี่หรือเปล่าเนี่ย จะบอกว่าท่าของนายตัวสีฟ้านี่คือเลิศนะ เลิศปัง ปังเวอร์ ปังปุริเย่ เป็นไงหน้าขยับได้ด้วย <laughs> แล้วก็จะบอกว่าท่าที่พี่นิวชอบที่สุดใน map นี้คือท่านี้ทุกคน <laughs> คือท่านี้เนี่ยถ้าเกิดใส่เพลงแบบใส่เพลงโจ๊ะๆเข้าไปอ่ะหรือว่าใส่เพลงไทยมันๆเข้าไปอ่ะบอกเลยว่าแจ่มมาก มันชื่อว่าท่า Last Forever นี่เลย เดี๋ยวลองใส่ไม้เซลฟี่เข้าไปกับท่านี้นะ มาดูกันก็คือแบบว่าท่านี้ <laughs> อย่างเวียนหัวทุกคนโอเค ตอนนี้ก็ทำการปรับ slow นะ ปรับ slow ฟื้อปรับ slow ปรับ slow พอปรับ slow ก็โอเคขึ้นหน่อย แล้วตอนนี้ก็ได้มาอยู่ใน map Brookhaven map จริงแล้ว ที่เข้ามาใน map จริงก็เพราะว่าเดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะมาทำการบอก ID ถึงแม้ว่าใน Brookhaven ของจริงเนี่ยมันจะเซลฟี่ไม่ได้เหมือนใน map นั้น แต่คราวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวลองบอก ID ไม้เซลฟี่ละกัน เอาไว้ถือเก๋ๆใน map Brookhaven นะทุกคนนะ นี่คือ ID ของไม้เซลฟี่ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ใส่เข้ามาแล้ว ตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการแบบว่าใส่ item ไม้เซลฟี่เข้ามาอยู่ในมือแล้ว จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราถือไม้เซลฟี่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ท่าทางในการช่วย โดยการกดหัวเราะก็ได้ทุกคนนี่ โดยการกดท่าทางหัวเราะนะ มันก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยถือไม้เซลฟี่ขึ้นมานิดนึง แต่พี่นิวว่าท่านี้ดีมากนี่ ชื่อว่าท่า impatient นี่เลย เหมือนกับว่าเป็นท่าที่แบบว่าเราถือกล้องเซลฟี่ทุกคนเห็นไหมยังแจ่มอะมันก็จะเหมือนกับว่าเราเดินไปด้วย แล้วก็เซลฟี่ตัวเองไปด้วย แล้วก็มีบางคนเนี่ยอยากได้ ID เสื้ออุ้มแมว เป็น ID เสื้ออุ้มแมวที่น่ารักนั่นเองนะ คือเหมือนกับว่ามีน้องคนหนึงเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าอยากได้ ID ของเสื้ออุ้มแมว ซึ่งเสื้ออุ้มแมวเป็นยังไงมาดูกันนะ นี่คือ ID ของเสื้ออุ้มแมว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่เลยมันก็จะเป็นเสื้อแบบนี้ทุกคน เหมือนกับว่าเป็นเสื้อ 3D อ่ะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังยืนกอดอกแล้วก็อุ้มแมวอยู่แบบนี้ นี่น่ารักมาก และนี่คือ ID เสื้ออุ้มแมวอีกสีหนึ่งซึ่งเป็นสีขาว เมื่อกี้เป็นสีฟ้าใช่ไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีขาว มาดูกันนะ นี่เฮ้ยพี่นิวว่าสีขาวน่ารัก นี่ อันนี้คือเสื้ออุ้มแมว แต่ว่าเป็นสีขาวนะ นี่ก็จะน่ารักอีกแบบหนึ่งแมวก็ตัวสีขาวนะ ถ้าเกิดใครชอบสีดำก็มีเหมือนกันนะทุกคน นี่คือ ID เสื้ออุ้มแมวสีดำนี่ก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยสีดำก็น่ารัก แล้วดูแมวดิ แมวก็จะเป็นแมวตัวสีนี้ คือหน้าแมวตลกมาก ต่อไปเป็นถุงมืออุ้งมือแมวโหอันนี้คือแบบน่ารักมากทุกคนนะ ถ้าเกิดใครเป็นทาสแมวหรือว่าชอบอะไรเกี่ยวกับแมวแมวเนี่ย น่าจะชอบนะ อันนี้เป็นถุงมืออุ้งมือแมวนะ มาดูกันว่าเป็นยังไง นี่น่ารักมาก เป็นถุงมืออุ้งมือแมวที่น่ารักมากทุกคนเนี่ย พอใช้ท่านี้คือแบบว่าน่ารักสุดๆอ่ะ อุ้ยน่ารักมากดูดิโอ้น่ารักอ่ะ อันนี้ชื่อว่าท่า straight นะทุกคนนะนี่ชื่อว่าท่านี้นะ มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเรากางมือมานี้ก็จะเห็นอุ้งมือแมวชัดมาก ในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้มาทำการสอนวิธีการเซลฟี่ใน Brookhaven ถึงแม้ว่า map แรกจะไม่ใช่ map จริง แต่มันก็ดูเนียนนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้มาแบบเซลฟี่สวยๆเก๋ๆใน Brookhaven นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากถือไม้เซลฟี่สวยๆแบบนี้ใน map Brookhaven ของจริง ก็ทำตามที่บอกเลยคือการใส่ ID เข้าไปนั่นเองเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ใน Brookhaven ของจริงเนี่ยยังไม่มี item ที่เป็นไม้เซลฟี่นะทุกคนนะ ก็จะมีแค่โทรศัพท์แบบนี้ เหมือนกับว่ามีโทรศัพท์2เครื่องอ่ะอีกเครื่องนึงแบบว่ากำลังเซลฟี่อยู่ อีกเครื่องนึงกำลังกดเล่นอยู่ พอใช้ท่านี้ก็แบบว่าโชว์ไปเลยว่ามีโทรศัพท์2เครื่อง โห ในคลิปหน้าจะมาทำอะไรแปลกๆใน Brookhaven อีก ก็คอยติดตามกันดูนะทุกคน ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อันนี้คือประกวดนางงาม โอ้กำลังแบบว่ามีการประกวดนางงามอย่างนั้นเหรอ เหมาะเลย เหมาะกับสายเซลฟี่แบบเรามาก ขอเซลฟี่คู่กับนางงามหน่อยสิ มีนางงามสวยๆให้เราเซลฟี่ด้วยไหม นางงามอยู่ในเต็นท์เหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะ เอ๊ะเหมือนกับว่านางงามอยู่ในเต็นท์นะ ฟืบนี่ใช่นางงามหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวสูงยาวเข่าดีขนาดนี้ น่าจะเป็นนางงามนะ คือพวกเขากำลังแต่งตัวกันอยู่เหรอเนี่ย ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมอ้าว รู้สึกว่านางงามนี่คือรู้จักพี่นิวด้วยนะเนี่ย ขอเซลฟี่หน่อยค่ะ เห็นไหมว่ากำลังถือกล้องเซลฟี่อยู่ ขอเซลฟี่หน่อยค่ะ จะบอกว่าพอพี่นิวใช้ท่านี้นะเนี่ยท่า duck walk อะไรเนี่ยซึ่งเป็นท่าที่มาใหม่ใน Brookhaven เนี่ยเหมือนคือเลยทุกคน แล้วก็ท่านี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูท่านี้ท่า Death Drop นะ เป็นท่าใน map Dress to Impress นะนี่ทุกคนดู โอ้ <laughs> โอ้ยังแจ่มอะถือไม้เซลฟี่ไปด้วยแล้วก็ทำท่านี้ไปด้วย โอ้โหแบบเท่เลย บอกเลยว่าอย่างเท่นี่เซลฟี่ท่าล้ม เป็นการแบบว่าเซลฟี่ท่าล้มตัวเอง อย่าเพิ่งกดปิดคลิป เพราะว่าอันนี้พี่นิวเนี่ยเล่นในมือถือ จะมาบอกว่าถ้าเกิดใครเนี่ยเล่น map นี้ในมือถือเนี่ยที่เป็น map ให้เรามาเซลฟี่นั่นเอง คือจะบอกว่าถ้าเกิดใครเล่นในมือถือใช่ไหม มันเนี่ยก็จะมีกล้องทุกคนเนี่ยมันจะมีกล้องอยู่ด้านบนนี้เห็นปะคือแบบว่าถ้าเกิดเรากดเข้าไปในกล้องอันเนี้ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถซูมออกซูมเข้าได้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวจะซูมให้ดูนะ อันนี้เหมือนกับว่าพี่นิวกดเข้าไปแล้วนะนี่ อันนี้คือซูมเข้านะทุกคนนะ นี่ซูมเข้าไปหน้าเรา แล้วคราวนี้ก็ซูมออก นี่ พอซูมออกเนี่ยก็จะเห็นแบบว่ามุมมองที่กว้างขึ้น เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครเล่นในมือถือเนี่ยสามารถแบบว่ากดซูมเข้าซูมออก ในขณะที่เราเนี่ยถือไม้เซลฟี่ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นในคอมเนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่มีให้ซูมเข้าซูมออกนะทุกคน แล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะลองซูมออกแล้วก็เต้นไปด้วยนะ บอกเลยว่าเท่มากๆ